สวัสดีครับ กลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับชุดเครื่องมือจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่เมื่อวานนี้นะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปเป็นตอนใหม่แล้วกันนะครับ ก็ เป็น Tone Japan นะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นพิเศษเลยนะครับ รุ่น Limited เลยนะครับ ที เอส เอ็กซ์ ที เก้าห้าศูนย์ นะครับ Black Limited Edition นะครับ จะมาเป็นสีดำนะครับ พร้อมลายข้างในนะครับ ช่องข้างในลายต่างๆเนี่ย จะเป็นลายคาร์บอนที่ค่อนข้างจะเป็น สำหรับรถซิ่งเลยนะครับ เป็นแบบ ลายสวยมากเลย ก็คือมีจะมีเฉพาะตัว ที เอส เอ็กซ์ ตัวท็อปนะครับ ที เอส เอ็กซ์ ตัวท็อปก็จะมี รหัสเครื่องมือครับ แปดสิบห้า แปดสิบหก ชิ้นนะครับ ที่ว่าท็อปที่สุดเลย นี่ครับ ก็แน่นมากเลยเครื่องมือ สุดๆเลยครับ แน่น เต็มพิกัดเลย แปดสิบหก ชิ้นในกล่องเหล็กของเขานี่นะครับ มีกุญแจล็อกแข็งแรงเลยครับ ก็มี ตัวหิ้วด้านข้างได้ นี่ครับ มาดูในส่วนชั้นบนครับ ชั้นบนก็ถือว่าครบอยู่นะครับ ก็มี ด้ามบล็อกนะครับ นี่ครับ หนึ่งทับสอง ดูหัวนะครับ เดี๋ยวดูหัว ความละเอียดของเขานะครับ นี่ครับ ความละเอียด หนึ่งทับสอง ก็เป็นตัวจุดเด่นของเขาเลยนะครับ เครื่องมือของโทเน่นะครับ ตัวกอกแกกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นหัวเล็ก ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นหัวใหญ่ เข้างานค่อนข้างยาก มี หนึ่งทับสอง มี สามทับแปด ตัวเล็กก็มีนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กเสียงเพราะมากเลย เนื้องานสวยมาก Japan ทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้ Tone Japan เป็นติด อันดับต้นๆเลยนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ บล็อก หนึ่งทับสอง ใหญ่ที่สุด โอ้ นี่ครับ ถอดหัวเพลาได้เลย สามสิบหก ครับ เขาก็จะมี ตัวบอกมาด้วยนะครับ มีตัวเขียนมาว่าเป็นเบอร์อะไรบ้างต่างๆ ก็ถือว่าครบเลยนะครับ ตัวบล็อกยาวเบอร์สิบสี่ สามทับแปด ตัวเนี้ย ผมมาชอบมากเลย ชอบใช้มากเลย สามทับแปด กดปุ่มนอนนะครับ ปึ๊บ เสียงเพราะมาก ก็มีตัวทีก็มีนะครับ ตัวทีใส่บล็อก ด้ามทีนี่ ด้ามที นี่ครับ ด้ามทีเอาไว้หมุน หมุนควงนี้นะครับ ด้ามที ด้ามทีต่อบล็อก นี่ ตัวนี้ก็แปลก ไม่ค่อยเจอ ก็ด้ามต่อ ด้ามต่อมีมาให้ครบเลย ทั้งตัว หนึ่งทับสอง สามทับแปด แล้วก็ตัวนี้ก็เจ๋งครับ ไว้ใช้งานหนักๆ นี่ครับ หัวปรับ หัวปรับได้ หัวค่อนข้างแข็งมากเลยครับ แข็งกึกๆเลย นี่ครับ แน่นมากเลย อืม ของใหม่แน่นกรึบเลยครับ แน่นกรึบแล้วก็อีกตัวนี้ที่น่าใช้เลยหนึ่งทับสองหัวหกเหลี่ยมตัวบล็อกตัวใหญ่ นี่ครับ สวยมากเลย ครับโอ้โหงานญี่ปุ่นเนียบอยู่แล้วนะครับก็ มาดูในส่วนของชั้นต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปิดปิดฝาข้างบนนะครับเราก็จะล็อกเป็นตู้ชั้นชั้นล่างนะครับไม่สามารถเปิดได้คือต้องเปิดฝาตัวนี้ก่อนนะครับก็ดึงออกมาได้เลย ชั้นสองก็จะมี เป็นผู้ประแจ ประแจต่างๆนะครับก็มีเกือบครบทุกเบอร์เลยครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ตัวใหญ่ นี่ครับเป็นด้าม L เป็นด้าม L แบบนี้ก็มี จนกระทั่งถึงตัวเล็กตัวจิ๋วเลยเข้างานเล็กๆเบอร์แปดเบอร์สิบ นี่ครับครบเครื่องเลย ชั้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดไขควงชุดไขควงของโทเน่นี่ครับก็ ใช้ได้เลยครับงานดีเลยสวยมากด้ามจับนิ่มๆแล้ว ตอกได้ด้วยนะครับ ทำไปเป็นแบบเป็นตัวตอกให้เลย แล้วก็จะมีคีม คีมปากปรับปากได้ แล้วก็หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมมีหัวบอลให้ด้วย นี่ครับ หกเหลี่ยมหัวบอล ถือว่าครบสุดๆเลยครับชุดนี้ถือว่าครบมากเลย ประแจเลื่อนตัวเล็กตัวใหญ่โอ้ตัวเล็กอย่างนี้ไม่เคยเห็นเลยครับ ตัวจิ๋วตัวใหญ่ก็มี ด้าม ด้ามตอกนี่ครับเอาไว้ตอก โหแข็งมากเลย ด้ามตอกก็สวยมาดูชั้นสุดท้ายนะครับชั้นสุดท้ายมีค้อนให้นะครับโอ้โห หัวยางหัวเหล็กเลือกได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ นี่ครับ Japan แน่นอนไม่ใช่ของจีนนะครับ Japan ประแจแคมป์ต่างๆในการใช้นะครับแคมป์ในการจับงานชิ้นงานก็มีให้นะครับตัวนี้หลายตังค์เลย Made in Japan หมดทุกตัวนะครับ ไม่ใช่งานจีนแน่นอนของโทเน่เนี่ยครับ ตัวจับ อืม drop force เลยนะครับเขาบอกแข็งมากตัวนี้ คีมชั้นนี้จะเป็นคีมเยอะเลยคีมตัดโอ้โหนี่ตัดเหล็กได้เลยสบายสบาย ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับนี่ตัดเหล็กแก๊บแก๊บเลยโอ้โห เจ๋งอ่ะตรงนี้ โอ้คีมครบเลยคีม โอ้ด้ามนี้ก็โอเค ดู สไตล์ญี่ปุ่นอะเนาะแบบมัน มันก็ไม่ได้ล้ำสมัยมาก แล้วก็มันก็ไม่ได้แบบเก่ามากเชยมากก็ สวยครับ มันครบดีแล้วมัน มันน่าใช้ครับ นี่ครับ ก็ครบแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ ปิดไปสำหรับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปชุดต่อไปครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อให้เลยนะครับ